ต้องเข้าแล้วครับ ดู ฮันเตอร์อยู่ไหนเอ่ย โจ๊กเกอร์ครับ โจ๊กเกอร์อยู่ริมชายหาด ตุลาเปลี่ยนเป้าหมายครับผม ขอโทษครับ ไปก่อนเลยครับไม่ต้องห่วงพี่คิว กุลาเปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้วครับผม น้องทนายรอดยัง กุลาเปลี่ยนเป้าหมายเด้อ เราหาไม่เจอครับเราหาไม่เจอ น่าจะปลดล็อก skill แล้วนะครับพี่คิวไม่ได้ปั่นเลยเดี๋ยวขอโทษด้วย หลอกรอยเท้าครับหลอกรอยเท้าหลอกรอยเท้า แย่แล้วสิ ตรงนี้ไม้ใช้ไปยัง อุ้ยยังกลับมาได้ นึกว่าจะกลับไม่ได้ซะละ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับน้องดีลักครับผม โอ้โห ใส่จรวดเยอะมากครับผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายเด้อระวังรอบตัวให้ดี กลับมาป่ะ ขอบคุณครับ ออร่าฟุ้งเลยเรา สิบสอง เปอร์เซ็นต์ครับผม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ อาจจะต้องยื้อนิดนึง รอให้ติดให้คูลดาวน์เราหายด้วย ถ้าเขา เหมือนมีมีเซอร์ป่ะ ต้องเข้าแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายเด้อ ทางลับอยู่ไหนไม่รู้ครับผม คือห้าสิบห้าประตูด้านโน้นนะครับ อุตตะ ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน อยู่ประตูนี้ครับ ไม่กล้าบอก กำลังไปครับ ยี่สิบสองวิ น้องบอกท่อตะเกียบเหรอ <laughs> ใช่ไหม ทางลับอยู่ตรงนี้ครับผม อ้าว น้องทนายสบายแล้ว โอ้ย ไปครับน้องไปไป สรุปน้องจะออกไหมเนี่ย โอเค ออกครับผมโอ้ย นานจัง
NaiQueue มาแล้วครับ กดติดตามให้ไว้เล่นเกมแบบมีเสียงไม่เล่นคนเดียวแน่ใจใครเหงาเข้ามาดูก็จะยินดีง่ายๆช่องนี้โคตรคูลเพราะมีเธออยู่ข้างกาย NaiQueue มาแล้วจ้าอย่าลืมไลค์และแชร์ทุกคือจัดเต็มมีแต่ความสนุกแน่ๆจะ Game เก่า Game ใหม่ก็เล่นให้สุดทางขอบคุณทุกคนที่มาดูทุกครั้ง